เพื่อที่จะได้สงเคราะห์ลูกเป็นครั้งแรกในฐานะมาเป็นศิษย์ใหม่ ผมขอสารภาพด้วยใจจริงว่า ผมเป็นเด็กวัดมา6 ปีแล้วทุกอย่างเรียบร้อยมะพร้าวมะม่วงส้มโอ ฉันก่อนพระเสมอ ปิ่นโตที่เขาถวายมาผมก็เอาของดีๆกินเป็นส่วนใหญ่ บัดนี้ผมมาเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อรู้ขอโทษรู้บาปรู้กรรมแล้วขอหลวงพ่อได้ให้อโหสิกรรมด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ
ใช่ ของสงฆ์อโหสิกรรมไม่ได้นะ
ไอ้ยาแล้วจะทำยังไงหลวงพ่อศิษย์ใหม่
ชำระหนี้สงฆ์
อ๋อ
มีตัง5 บาท 10 บาทก็ใส่ซองบอกเขียนชำระหนี้สงฆ์ทำไปเรื่อยๆ
แล้ววัดนั้นมันห่างกับบ้านนานไกลมาแล้วทำ
ถ้าวัดถ้าสงฆ์รับแทน
โอ้ตอบ <coughs> แหมตอบไวเลยเรื่องรับแทนเนี่ยนะ
อ้าว โธ่ ของจริงมันเป็นอย่างนั้น
โอ้ อ๋อ
เรียกว่าให้เขียนว่าชำระหนี้สงฆ์นะเขาได้ไปเข้าบัญชีเป็นชำระหนี้สงฆ์
ชำระหนี้สงฆ์วัดไหน อ๋อ
แล้วก็พระที่รับไปมันใช้ผิดประเภทมันไม่ได้ด้วยเลย
ครับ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 อ๋อก็ตกลงว่า
จำเป็น
วิธีแก้ปัญหาข้อนี้ก็คือ ทำบุญโดยการชำระหนี้สงฆ์นะ
ใช่ใช่
ก็อย่างนี้ก็ทำไปเรื่อยๆจน
ทำไปเรื่อยๆไม่ต้องมากมาย
อย่างต่ำก็ประมาณ
ทีล้าน2 ล้านก็พอ
โอ้โห สงสัยต้องย้ายวัดซะแล้ว วัดนี้พูดระดับไม่มีต่ำๆเลยนะ
ไอ้ที่ร้านนั้นไม่ใช่อะไรหรอก
ทำไมครับ
กระดาษเลี่ยนๆ
อ๋อ
5 บาท
ครับ
10 บาทก็ได้บาท 2 บาทก็ได้ทำไปเรื่อยๆ
อ๋อ
ใจจะได้เบา
ครับครับครับนี่เป็น
เมื่อเราทำเข้าไปแล้วมันอาจจะยังไม่ครบก็ตามแต่ใจมันไม่เกาะก็เลยไม่ลงนรก
อ๋อ
ไม่งั้นใจมันเกาะ
ครับเอ๊ะอย่างกับคนแก่คนเฒ่าโบราณนี่จะเอาก็ยังไงเนี่ย
ทำไม
หน่อไม้แม้จะเอามาจากวัดก็อุตส่าห์แกงมาถวายพระบ้างนี่จะ
ก็แบ่งกันคนละครึ่ง
หมายความพระ
พระไปสวรรค์ครึ่งองค์
และโยมล่ะ
โยมไปสวรรค์ครึ่งลงนรกครึ่ง
โอ้
เอาจริงของสงฆ์นะแต่นี่ของที่วัดมันไม่แน่ต้องพิจารณาตามนี้
โอ้ มีเหตุผลยังไงครับ
อย่างดอกไม้ถ้าหากว่าพระที่ท่านปลูกยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหม
ครับครับ
หรือว่ายังไม่สึกหรือยังไม่ตายไปขอเจ้าของก็ได้นะเขามีเจ้าของ ถ้าพระนั้นสึกหรือตายไปแล้วเป็นของสงฆ์
โอ้
มันเป็นอย่างนั้น
แม้ผลไม้ก็เหมือนกันนะ
เหมือนกันทุกอย่างเหมือนกันหมด
ผมเรียกว่าของสงฆ์นี่แตะต้องอะไรไม่ได้เลยนะ
ได้
อ่ะ
ตั้งให้ขอ
อ๋อ
ก็ต้องประชุมสงฆ์ต้องตกลงเจ้าอาวาสกันแล้วกัน
อ๋อครับครับ
ถ้าเจ้าอาวาสทำผิดเจ้าอาวาสก็ลงนรกไปเอง
อ๋อ
เลยจ้ะ
จะได้ไปด้วยกันเลย
ใช่ เอาเลย
หลวงพ่อเจ้าขา